รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ รายการคิดดีทำดีวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปรู้จักกับบริษัทสมภาสเอนจิเนียริ่งจำกัด ซึ่งเป็นโรงงานประกอบกิจการอุตสาหกรรมและเกษตรกรรมควบคู่กันไป โดยมีการน้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปรับใช้ จนสามารถสร้างรายได้สร้างความสุขให้กับประชาชนในพื้นที่ภาคอีสานได้เป็นอย่างดี อีกสักครู่เดียวเราจะกลับมาติดตามชมรายละเอียดกันครับ
เราได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถประยุกต์ใช้ได้ทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรหรือเรื่อง โรงงานอุตสาหกรรม การทำธุรกิจ การที่เรารู้จักประมาณตนเอง การที่เรา วาง ลิมิตของเราว่าเรา ควรจะ มีรายได้อยู่ขนาดไหนอย่างไร
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวย์ได้เริ่มดำเนินโครงการสมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวย์กรีนเวย์
ชายคนหนึ่งเคยถามตัวเองว่า มีเท่าไหร่ถึงจะพอ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปันความสุข เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ เมล็ดพันธุ์เพื่อวันข้างหน้า แบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปันและอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
สวัสดีครับ พี่บุญเทียมนะครับ สวัสดีครับ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย
แต่ทำกับข้าวไปวัดค่ะ
โอ้แต่เช้าเลย
ของหลวงปู่ค่ะ
อืม เดี๋ยวผมจะขออนุญาตตามคุณพี่บุญเทียมไปที่วัดด้วยได้ไหมครับ
ค่ะได้ค่ะ
โอเคครับ นี่อยู่ไกลไหมพี่ไม่ไกลมากนะ
ค่ะไม่ไกลค่ะ
มีอะไรเอาอะไรไปอีกไหมแค่นี้นะไปกันเลย
ทัสสาลีลังคทาตุงมหาโพธิอามิทาตุโย หังวันทามิสัพพโสอิ
ก็ผูกเงื่อนธรรมดานี่ก็ได้
<laughs>
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้รายการคิดดีทำดีครับพาคุณผู้ชมมาอยู่ที่จังหวัดมหาสารคาม อากาศที่นี่ในตอนเช้านะครับอากาศเย็นสบายครับคนที่นี่ใช้ชีวิตกันอย่างเรียบง่ายครับไม่เร่งรีบเหมือนในเมืองนะครับ และเมื่อเช้าเนี่ยผมก็มีโอกาสได้ไปใช้ชีวิตอยู่กับคุณพี่บุญเทียมครับ ก็ตามคุณพี่บุญเทียมไปตื่นมาคุณพี่บุญเทียมก็ทำอาหารเพื่อไปถวายพระที่วัด เสร็จปุ๊บก็ไปผูกวัวเขาเรียกผูกวัวครับคือเอาวัวไปผูกไว้ที่ท้องนาให้อาหารนะฮะ แล้วเสร็จปุ๊บก็กลับมาทำงานครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งครับซึ่งบริษัทแห่งนี้เนี่ย สามารถสร้างรายได้ให้เวลากับครอบครัวแก่พนักงานและที่สำคัญนะครับ ความสุขต่างๆเนี่ยยังเกิดขึ้นที่บริษัทแห่งนี้ครับผมซึ่งที่นี่ก็คือบริษัทสมภาสเอนจิเนียริ่งจำกัดนั่นเองครับแหมผมจะไปดูครับว่าถ้าเกิดบริษัทที่นี่ work นะฮะ ผมจะลาออกจากการเป็นพิธีกรครับแล้วมาสมัครงานที่นี่เลยครับเดี๋ยวไปดูกันดีกว่าครับว่าข้างในมีอะไรกันบ้าง ไปเลยครับ
บริษัทโสมภาสเอนจิเนียริ่งจำกัดก่อตั้งขึ้นเมื่อพุทธศักราช 2539 ซึ่งเป็นปีเริ่มต้นแห่งวิกฤตเศรษฐกิจของประเทศไทย ที่ทำการแห่งแรกอยู่ที่จังหวัดสมุทรปราการ แต่ผู้ประกอบการต้องการสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านในท้องถิ่นภาคอีสาน จึงได้ตัดสินใจย้ายฐานการผลิตมายังบ้านโคกไร่ใหญ่ ตำบลงัวบา อำเภอวาปีปทุม จังหวัดมหาสารคาม ปัจจุบันบริษัทโสมภาสเอนจิเนียริ่งจำกัดได้ขยายฐานการผลิตมาอยู่ที่เลขที่ 135 หมู่ 8 บ้านหัวหนอง ตำบลดอนหวาน อำเภอเมืองมหาสารคาม จังหวัดมหาสารคาม บนเนื้อที่กว่า 50 ไร่ ซึ่งก็สามารถรองรับพนักงานได้มากกว่า 500 คน และรองรับกำลังการผลิตได้เพิ่มขึ้นเป็นปีละกว่า 40 ล้านชิ้น บริษัทสมภาสเอนจิเนียริ่งจำกัดได้รับรางวัลรองชนะเลิศการประกวดผลงานตามปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ด้านธุรกิจขนาดกลาง
สวัสดีครับพี่สมพงษ์ครับ
สวัสดีครับ
ครับคุณผู้ชมครับผู้ชายที่อยู่ข้างๆผมนะครับนี่คือผู้ที่ให้ความอบอุ่นให้ความสุขแก่โรงงานแห่งนี้ครับผม นี่คือพี่สมพงษ์พวงเวียงครับผม
<laughs>
โรงงานสมภาสเอนจิเนียริ่งทำเกี่ยวกับอะไร
โรงงานของเราเนี่ยทำเกี่ยวกับอะไหล่คอมพิวเตอร์
ครับ
เป็นตัว โช้คซึ่งเป็น ชิ้นส่วนประกอบอยู่ในตัว power supply
ครับผม
แต่เราส่งให้บริษัทเดลต้าอิเล็กทรอนิกส์ประเทศไทย
ครับ
เป็นบริษัทแม่เราเป็น subcontract ของบริษัทเดลต้าครับ
คือผมได้มีโอกาสไปคุยกับพี่ๆพนักงานบางท่านครับ
ครับ
บอกว่า ทำงานที่นี่มีความสุขมากๆเลยชีวิตดีมีความสุข ได้อยู่กับครอบครัวได้อยู่กับลูกๆหลานๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อยากจะถามคุณพี่หน่อยครับว่า นำหลักทฤษฎีปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ย มาประยุกต์ใช้ในโรงงานยังไงถึงทำให้พนักงานเนี่ยมีความสุขขยันขันแข็งทำงานกันเต็มที่อย่างเงี้ยครับ
เริ่มต้นจริงๆเนี่ยเป้าหมายของการทำโรงงานผมไม่ได้เอา กำไรคือเม็ดเงินเอาเงินเป็นตัวตั้งไม่ใช่ผม ตั้งกำไรคือความสุข นะครับเพราะฉะนั้นทำอย่างไรที่จะให้
อ๋อ
เรามีความสุขแล้ว
ครับ
พนักงานหรือผู้ที่อยู่ใกล้กับตัวเราเนี่ยมีความสุข
ครับ
นั่นก็หมายถึงเราต้องเฉลี่ยและแบ่งปันซึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องรายได้เรื่องการดูแล ครอบครัวของพนักงานลูกพนักงาน
ครับ
เรียกว่าตั้งแต่เกิดเข้าเรียน
ครับ
ได้ทำงานหรือแม้กระทั่งเจ็บไข้ได้ป่วย
อืม
เราก็ คงยังไม่ถึงรวมว่าถึงตายแต่เพียงแต่ว่านั่นคือสิ่งที่เราดูแลกันแบบครอบครัวใหญ่ครับ
ครับ
จึงทำให้เราได้น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระองค์ท่าน
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วมันสามารถประยุกต์ใช้ได้ทุกอย่าง
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกษตรหรือเรื่อง โรงงานอุตสาหกรรมการทำธุรกิจ
ครับ
การที่เรารู้จักประมาณตนเองการที่เรา วาง ลิมิตของเราว่าเรา ควรจะ มีรายได้อยู่ขนาดไหนอย่างไรแบ่งสรรปันส่วนให้มันลงตัวแล้วก็จัดการออมอะไรต่างๆให้มันเป็นรูปแบบครับ
ครับผมแสดงว่าที่โรงงานแห่งนี้เนี่ยต้องมีกิจกรรมต่างๆเหล่านี้มากมายเลยทีเดียว
ใช่
เดี๋ยวเรามาชมกันครับว่าที่โรงงานแห่งนี้เนี่ยมีกิจกรรมดีๆอะไรให้เราได้เรียนรู้กันบ้างครับเดี๋ยวไปดูกันครับ
นี่ผม เน้นว่าให้สามีภรรยาทำงานร่วมกัน ครับเราส่งเสริมคู่นั้นก็สามีภรรยา เยอะครับ
ทำงานที่นี่มาประมาณปีกว่าๆแล้วค่ะ แล้วนายจ้างก็ใจดีอบอุ่นเป็นกันเอง มีปัญหาอะไรก็ปรึกษาช่วยเหลือทุกอย่าง แล้วก็อยู่กับสามีเที่ยงกินข้าวด้วยกันเลิกก็กลับบ้านพร้อมกัน
ผมทำงานอยู่นี่มาก็ประมาณ 3-4 ปีแล้วครับ ทำงานอยู่นี่ก็ ดี อาจารย์ก็ช่วยเหลือ มีทุนการศึกษาให้ลูก แล้วก็มีเวลาไปทำนา ได้อยู่กับครอบครัวไม่ต้องไปทำงานที่กรุงเทพ
แนวทางการน้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาประยุกต์ใช้ประกอบกับหลักธรรมในทางพุทธศาสนา
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวได้เริ่มดำเนินโครงการ สมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวกรีนเวย์
ชายคนหนึ่ง เคยถามตัวเองว่ามีเท่าไหร่ เราถึงจะพอ เท่าไหร่ ถึงพร้อมที่จะแบ่งปัน เขามองหาความสุข ที่ไม่ได้เป็นเพียงเปลือก เขาจึงสะสมเมล็ดพันธุ์แท้ ซึ่งเป็นมรดกตกทอด ตั้งแต่รุ่นปู่ รุ่นย่า เมล็ดพันธุ์ที่ยังไม่ถูกดัดแปลง ที่จะออกดอกออกผล ไปชั่วลูกชั่วหลาน เขาแบ่งให้คนที่เชื่อเหมือนกัน ปันไปปลูก เก็บกิน เลี้ยงชีพ และนำเมล็ดพันธุ์ส่วนหนึ่ง กลับคืนมาเพื่อส่งต่อๆไป เพราะเราเชื่อว่าความสุขที่ยั่งยืนคือการแบ่งปัน และอยู่ร่วมกันกับธรรมชาติ บางจากร่วมสร้างสังคมสีเขียว
เรากำลังนับถอยหลังสู่วันที่พลังงานหมดไปจากประเทศ ปตท.สผ.พร้อมเดินหน้าแสวงหาแหล่งพลังงานใหม่ทั้งในและต่างประเทศด้วยจิตสำนึกที่ว่าพลังงานทุกหยดคือทุกก้าวชีวิตของคนไทย ปตท.สผ.บุกเบิกพลังงานเพื่อโลกที่ยั่งยืน
จากสิ่งที่พวกเราเห็นว่ามันเป็นขยะ แต่รู้ไหมว่าขยะเหล่านี้สามารถนำมารีไซเคิลเป็นสมุด สิ่งที่มีค่าสำหรับพวกเขาได้ ด้วยแนวคิดการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างรู้คุณค่า และให้เกิดประโยชน์สูงสุดทำให้ดอนเมืองโทเวได้เริ่มดำเนินโครงการ สมุดกรีนเวย์โครงการเพื่อยกระดับสิ่งแวดล้อม ให้คงอยู่ชั่วลูกชั่วหลาน ตราบนานเท่านาน โทเวกรีนเวย์
ครับแล้วตอนนี้ครับผมก็มาอยู่ อีกส่วนหนึ่งของโรงงานครับแต่ว่าบรรยากาศเนี่ยมองไปรอบๆเนี่ย มันไม่เหมือนโรงงานเลยครับมันเหมือนเราอยู่ในสวนผลไม้นะครับซึ่ง เนี่ยครับมันคือความแปลกอย่างหนึ่งครับความพิเศษอย่างหนึ่ง
บรรยากาศตรงนี้คือ พื้นที่ของโรงงานจริงๆส่วนที่เป็นตัวโรงงานเนี่ยมันใช้เพียง1ไร่เท่านั้นเอง
ครับ
แต่พื้นที่เรา50กว่าไร่เนี่ย ผมก็เลยมาวาง แนวว่าเราน่าจะ นำ โครงการเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
นำต้นแบบ หลายๆอย่างเข้ามาอยู่ในพื้นที่นี้เมื่อเวลาพนักงานเขา เลิกงานเบรกงานหรือวันหยุดเขาก็มาศึกษาได้ นะครับก็เลยทำให้
อื ม
แปลงที่เรานั่งอยู่ตรงนี้จริงๆแล้วเป็นแปลงสวนไผ่เฉลิมพระเกียรติปลูกถวาย
สวนไผ่เฉลิมพระเกียรติ
ในหลวง
อ๋อครับ
เมื่อพระองค์ท่านมีพระชนมายุครบ80พรรษาแต่เผอิญว่าปีที่แล้วกับปีนี้ปรากฏว่าไผ่ผมเป็นดอกตายเกือบหมดเลยผมก็เลยมา
ครับ
ทำโครงการปลูกป่ามเหสักศักดิ์สยามิน
ครับ
ครับเมื่อเราให้ทุนการศึกษาเมื่อ2ปีที่แล้วก็ได้ต้นสัก นะครับเสร็จแล้วก็ เมื่อต้นไผ่ตายเราก็เอากล้วยมาลงเอามะละกอมาลงอย่างข้างหลังที่เห็นเนี่ยครับจะเป็นกล้วยหอมและมะละกอซึ่งโซนนี้ยังไม่มีใครเคยเอากล้วยมาปลูก ผมก็นำกล้วยหอมมาปลูก
อืม ครับผม
แต่ว่ามะละกอเนี่ย เขาทานเป็นอาหารหลักอยู่แล้ว
แล้วใครเป็นคนดูแลครับส่วนตรงนี้
ส่วนหนึ่งต้องผมจะเป็นหลักนะครับเรียกว่ากล้วยแทบทุกต้นเนี่ยผมจะปลูกเอง
ครับ รดน้ำพรวนดินอะไรเอง
ครับ และแต่ก็มีทีมงานผู้ช่วยอยู่นะแต่หมายถึงว่าผมจะเอาใจใส่เพราะว่า
ครับ
อะไรก็ตามถ้าเราได้ทำเองเรารู้อย่างละเอียดแล้วเวลาเรา อธิบายคนอื่นฟังเขาอธิบายได้ชัดเจนขึ้น
ครับ ครับอยากให้คุณอาแนะนำกิจกรรมหลักๆหน่อยครับที่อยากจะ แชร์เป็นประสบการณ์ให้กับพวกเราได้ฟังครับ
ครับสิ่งแรกคือเรื่องโบนัสนะครับใครที่ทำงานในโรงงานเนี่ยพอสิ้นปีทุกคนก็อยากได้โบนัสใช่ไหม
ใช่ครับ
ครับแต่ที่นี้ที่โรงงานผมเนี่ยผมมีโบนัสที่ผมให้วัวเป็นโบนัสเอาไปเลี้ยงเพื่อที่จะเอาลูกมาแบ่งกันลูกตัวแรกเป็นของคนที่เอาไปเลี้ยงตัวที่สองคุณส่งกลับมาที่โรงงานเพื่อเราจะให้คนต่อไป นี่คือโบนัสเป็นวัว เรื่องที่สองก็เป็นเรื่องของการให้ทุนการศึกษา
ให้ทุนการศึกษา
เรามีโครงการหนึ่งครอบครัวหนึ่งทุนการศึกษาแต่ว่าที่โรงงานผมรณรงค์ให้สามีภรรยาทำงานร่วมกันเราก็เลยให้เป็นทุนการศึกษาว่าถ้า
ครับ
สามีภรรยามาทำงานที่โรงงานแล้วให้เป็น2ทุน
ถ้าผมมีภรรยามาด้วยเขาเป็นครอบครัวผมมี 2คนอยู่ในนี้ได้2ทุนอ๋อครับ
ได้ 2ทุ นถ้าคุณมีลูก2คนก็ได้คนละทุนแต่ถ้ามีลูกคน1คนคุณก็ได้เป็น2ทุนไปเลย
อ๋อก็ได้เบิ้ล double ไปเลย
เบิ้ลไปเลยจากเรื่องทุนการศึกษาเราก็มาทำโครงการในเรื่องของการออม
การออมครับ
ครับ มาออมวันละบาทวันละบาทนี้นั่นหมายถึงว่าเดือนหนึ่งออมเท่ากับ30 บาทใช่ไหม
ใช่ครับ
แต่พอเราเริ่มออมกันจริงๆแล้วเนี่ย สิ่งที่ตามมาคือผล จากการที่เขาจัดระบบเหมือนกับกองทุนหมู่บ้านเนี่ยมันก็มีผลตอบแทนแล้วก็มีเงินปันผลพอมีเงินปันผลปั๊บทุกคนเริ่มมองออกแล้วว่าการออมตรงนี้มีเงินปันผลแต่ละปี
ครับ
เพราะฉะนั้นเขาก็เริ่มออมจาก วันละบาทกลายเป็นเดือนละ200เดือนละ500เดือนละ 1,000 ถึงเดือนละ 2,000 ครับ
อ๋อก็คือขั้นแรก เราทำง่ายๆทำน้อยๆให้เขาเห็นก่อนว่า
ครับ
ทำน้อยๆมันก็ยังได้ขนาดนี้
ใช่
แล้วถ้าทำเยอะกว่านี้เราออมเยอะกว่านี้
ใช่
ผลประโยชน์มันก็จะ
มากขึ้น
มากขึ้น
จากเงินออมก็เป็นเรื่องของ โครงการต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
ตัวนี้เป็นต่อยอดจากลูกพนักงานที่ได้รับทุนแล้ว
ครับ
คือวันเสาร์วันอาทิตย์เนี่ยลูกจะไม่ได้มาโรงงานเพราะฉะนั้นพ่อแม่เขาจะเป็นห่วงลูกคือทำงานอยู่โรงงานจริงแต่ว่าใจนี้อยู่กับลูกเพราะลูกอยากไปเข้าร้านเกม
ครับผม อ๋อใช่ใช่ครับถูกครับ
ใช่ไหมครับ ผมก็เลยจัดโครงการต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยเอาลูกพนักงานมา อบรมมาทำกิจกรรมร่วมกันมาเรียนรู้ด้านเศรษฐกิจพอเพียงตัวนี้ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่เราสามารถที่จะดึงเด็กที่กำลังจะติดเกมนั้นออกมา
อ
หรือติดแล้วออกมา
ืม
เรื่องเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยอย่างอาจารย์ก็เน้นเหมือนกันเพราะว่าอย่างถ้าพนักงานส่วนมากพนักงานสนใจ ที่อยากได้ไก่ไข่ เป็ดไข่หรือว่าพันธุ์ผัก พันธุ์พืช อาจารย์ก็จะจัดหามาหรือว่าถ้าพนักงานอยากได้ไก่อาจารย์ก็จะไปจัดซื้อตามฟาร์ม อย่างหนูก็เลี้ยงไก่หนูก็สั่งจากอาจารย์หนูเลี้ยง10 ตัวหนูได้ทั้งกินแล้วก็ส่งร้านค้าด้วย
ครับตอนนี้นะฮะเราก็อยู่ในส่วนของกิจกรรมที่เรียกว่าต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คืออะไรครับ
คำว่าต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงนี่คือเป็น ลูกของพนักงานที่ได้รับทุนการศึกษา
อือฮึ
เสร็จแล้วผมก็คัดจากกลุ่มนั้นเอามาเพื่อที่จะมาหล่อหลอมและให้เขาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องเศรษฐกิจพอเพียง
ครับ
แนวทางดำเนินชีวิตตามแนวที่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชทานให้แต่ว่าระดับเด็กๆเนี่ยสิ่งที่เขาจะเรียนรู้ได้ก็คือ
อืม
เราก็เอาสิ่งที่ใกล้ตัวเขา
ครับ
แล้วเราก็มาเริ่มทำในตรงนี้ตรงนี้เรียกว่า แปลง สาธิตการปลูกมะนาวในกระถาง เด็กๆก็จะมาเรียนรู้วิธีการผสมดิน วิธีการ ที่จะทำให้ดินมันเย็นยังไงนะครับนี่คือหลักการที่เราเริ่มสอน
ครับ
ต้นกล้าเศรษฐกิจพอเพียงในแปลงสาธิตนี้ครับ
อืม สรุปก็คือกิจกรรมนี้คือกิจกรรมที่นำน้องๆเนี่ยให้เขามาเรียนรู้
ครับ
สิ่งต่างๆเหล่านี้เพื่อนำไปใช้ในชีวิตประจำวันในการประกอบอาชีพอะไรอย่างนี้แทนที่จะเอาเวลาไปเล่นเกมเอาเวลาไปทำอย่างอื่นที่มันสุ่มเสี่ยงต่อเขาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับก็เห็นว่าอาจารย์ทำกิจกรรมต่างๆที่มีประโยชน์หลายๆอย่างมากเลย ผลตอบรับหรือว่าผลการประเมินของอาจารย์เนี่ยอาจารย์คิดว่าน่าพอใจระดับไหนครับ
เป้าหมายจริงๆที่ทำเนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อ รางวัล ไม่ได้ทำเพื่อ ชื่อเสียงหรือหน้าตาอะไรไม่ใช่แต่ว่า ลึกๆคือผมทำถวายในหลวง
อืม
นะครับความสุขที่เราได้ทำบนผืนแผ่นดิน ที่มันไม่มีต้นไม้เราให้มันมีต้นไม้
ครับ
ในผืนดินที่มันแห้งแล้งเราให้มันเกิดความ ร่มรื่นมีความชุ่มชื่นเนี่ยมันเป็นความสุขแต่ว่าบนความสุขตรงนี้ถามว่าเราได้รับ การยกย่องชมเชยจากสังคมไหมได้รับนะครับ
ครับสำหรับวันนี้นะครับรายการคิดดีทำดีนะครับก็ต้องขอขอบคุณคุณอาสมพงษ์พวงเวียงแล้วก็ พี่ๆทุกท่านเลยนะครับที่น่ารักมากๆจริงๆครับที่บริษัทสมภาสเอนจิเนียริ่งจำกัดนะครับครับและสำหรับวันนี้นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เฮ้
หลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สามารถที่จะนำไปปรับใช้ในการประกอบธุรกิจ และยังช่วยทำให้ธุรกิจประสบความสำเร็จได้อย่างยั่งยืน บริษัทสมภาสเอนจิเนียริ่งจำกัด เป็นศูนย์เรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงในภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เป็นอีกหนึ่งตัวอย่างที่ทางสำนักงานคณะกรรมการพิเศษ เพื่อประสานงาน โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริรู้สึกภาคภูมิใจ รายการคิดดีทำดีวันนี้หมดเวลาแล้ว กลับมาพบกันอีกครั้งในสัปดาห์หน้า สวัสดีครับ
สำหรับผู้ชมรายการคิดดีทำดีสามารถร่วมติชมรายการได้ครับ โดยโทรเข้ามาที่เบอร์โทรศัพท์ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอแห่งนี้ รายการก็จะมีของที่ระลึกมอบให้
เนี่ยเราไม่ได้ทำเพื่อ รางวัล ไม่ได้ทำเพื่อ ชื่อเสียงหรือหน้าตาอะไรไม่ใช่แต่ว่า
ครับ
ลึกๆคือผมทำถวายในหลวง
อืม
นะครับ ความสุขที่เราได้ทำบนผืนแผ่นดินที่มันไม่มีต้นไม้เราให้มันมีต้นไม้
ครับ
ในผืนดินที่มันแห้งแล้งเราให้มันเกิดความ ร่มรื่นมีความชุ่มชื่นเนี่ยมันเป็นความสุข